ตามภาษาของคนมีอายุมาก
อืม
แต่ลองกลับไปดูตอนพระองค์ท่านอายุ50 60 พรรษาสิครับทรงบุกป่าฝ่าดงไปทุกที่ที่พี่น้องประชาชน
อืม อืม
อยู่ด้วยความยากลำบาก ไปทำงานทั้งสิ้นทั้งปวง
อืม
นั่นคือสถานะของความเป็น พระมหากษัตริย์ของไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ในเรื่องที่อยู่ๆนายสมศักดิ์เสนอให้มีการยกเลิก
ค่ะพรบจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์หรือว่ายกเลิกสำนักงานทรัพย์สิน
สำนักงานทรัพย์สิน นั่นแหละครับคือยกเลิกสำนักงานทรัพย์สิน
ค่ะ
และ ในความหมายแบบนี้โอกาสนะครับของสำนักงานทรัพย์สินที่จะใช้งบประมาณในการทำนุบำรุงสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งต้องเป็นการใช้ตามระเบียบไม่ใช่เป็นการใช้ตามพระราชอัธยาศัยเนี่ย
อืม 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 ค่ะ
ถามว่าคุณมีเจตนาอย่างไร
อืม
ภาษาผมเรียกว่าตัดแขนตัดขาก็ได้
อืม
นะครับ มีเจตนาอย่างไร เราต้องการดำรงรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ไม่อยากจะโค่นล้ม
อืม
เราควรจะต้องส่งเสริมไหม ควรต้องส่งเสริมควรต้องส่งเสริม
อืม
ยกตัวอย่างคุณวรดม สถาบันพระมหากษัตริย์ของอังกฤษที่เพิ่งแต่งงาน
ค่ะ
ถ้ามาคิดตามกรอบวิธีคิดของคนเหล่านี้
อืม
ทำไมต้องไปจัดงานให้หรูหรา
อืม
ฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือยขนาดนั้น นี่คือประเด็นปัญหา ถามว่าทำไมต้องทำขนาดนั้น แต่ถามว่าหลังจากราชวงศ์อังกฤษ ทำแบบนั้นแล้วเนี่ย
อืม
คนทั้งโลกรู้สึกรักประเทศอังกฤษขึ้นไหมครับ
อืม
รู้สึกรักประเทศอังกฤษขึ้น
เพราะคนทั้งโลกก็เฝ้าจับตาดูพระราชพิธี
ถูกต้องครับ
ภิเษกสมรสครั้งนี้
และกลายเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศ
อืม
เกินค่ามหาศาลนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยการไปทำเนื้อหา
อืม
<coughs> ไปจ้างเขียนข่าวไปทำหนังโฆษณาไม่ใช่ทั้งสิ้น
อืม
แต่เป็นการประชาสัมพันธ์จาก พระจริยวัตรจากพระราชประเพณี
อืม
ที่ทำซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนทั้งโลกมีความ ภาคภูมิใจ
อืม
ถามว่า ในลักษณะเดียวกันในแบบเดียวกันเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ที่คนใส่เสื้อเหลือง
อืม
มาอยู่เต็มลานพระบรมรูปไปจนถึงถนนราชดำเนิน หรือการเฉลิมฉลองครองราชย์60 พรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระมหากษัตริย์จากประเทศต่างๆ
อืม
เข้ามาร่วมถวายพระพรมาร่วมชื่นชมยินดีได้เผยแพร่ไปทั่วโลกเป็นเรื่องความน่าภาคภูมิใจ
อืม ค่ะ อืม
หรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนคนไทยต้องติดตาม ยังไม่จบนะครับเพราะนายสมศักดิ์เนี่ยเสนอมาทั้งหมด8 ข้อนี่เราเพิ่งไป 4
ค่ะ 8ข้อด้วยกันยังเหลือ ค่ะยังเหลืออีก4ข้อด้วยกันนะคะเดี๋ยวไปตามกันต่อนะคะในเบรกหน้าค่ะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ ค่ะกลับเข้ามาในเบรกที่2นะคะกับคืนนี้ที่ประเทศไทยแหละค่ะก็มาต่อกันอีก4ข้อที่ยังเหลือกันอยู่นะคะในข้อเสนอแนะนะคะของทางอาจารย์สมศักดิ์
ครับ
เจียมธีระสกุลละค่ะอีก4ข้อที่เหลือเนี่ยนะคะข้อที่5ค่ะก็คือยกเลิกการประชาสัมพันธ์ด้านเดียวทั้งหมดนะคะแล้วก็การให้ศึกษาแบบด้านเดียวเกี่ยวกับสถาบัน นี่เป็นข้อเสนอข้อที่5
แปลว่าไง แปลว่าไง
ก็คือยกเลิก การทำข่าวพระราชกรณียกิจ
ครับ
ที่มีการออกอากาศนะคะตามสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ
ครับ ครับ ไม่ใช่เท่านั้นฮะสิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะฮะ ความหมายของสิ่งที่บุคคลเหล่านี้หรือบุคคลนี้ก่อนตัวนายสมศักดิ์ก่อนแล้ว
ค่ะ
คนที่คิดในความคิดที่ใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ สิ่งความหมายของการประชาสัมพันธ์ด้านเดียวทั้งหมดก็คือหนึ่งในแบบเรียน
อืม อืม
คือห้ามทำอะไรทั้งสิ้นแหละครับที่ไปเชิดชูสถาบัน
อืม
โดยไม่พูดถึงด้านลบของสถาบัน
อืม
คือถ้าจะทำอะไรก็ต้องพูดถึงด้าน จะพูดด้านบวกด้านเดียวไม่ได้ต้องพูดด้านลบด้วยเพราะจะไปทำข่าวพระราชกรณียกิจถ้าทำแบบนี้ดีแบบนี้แสดงว่าต้องมีสิ่งเหล่านี้ไม่ดีนี่คือความคิดแบบนั้น
อืม อืม อืม
เราก็ลองนึกถึงดูของสารคดีเฉลิมพระเกียรติ
อืม
ที่ทำอยู่ทุกวันนะด้วยความตั้งใจด้วยความเต็มใจของผู้คนทั้งหลายเนี่ย แปลความหมายของนายสมศักดิ์ก็คือว่า
ค่ะ
คุณต้องหยุดทั้งสิ้น
อืม
เหตุผล ก็เพราะว่านายสมศักดิ์เห็นว่าการกระทำในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับ
อืม
จะ นำไปสู่การครอบงำความคิดของประชาชน
อืม
และนายสมศักดิ์ก็คิดว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับ โง่
อืม
ที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่รักพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่เทิดทูน
อืม
หรือความรู้สึกต่างๆที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะถูกครอบงำทางความคิด
อืม
ผ่านทางข่าวสารด้านเดียวในรูปแบบต่างๆนี่คือสิ่งที่ เป็นความหมายในข้อที่5ของนายสมศักดิ์ทีนี้
อืม
เราลองถามแบบนี้นะครับว่า เราควรจะมาถามบ้างไหมว่าที่เขาทำสารคดีเทิดพระเกียรติหน่วยงานโน้นราชการ ราชการยังพอว่าเป็นส่วนราชการองค์กรเอกชนหรือผู้คนทั้งหลายที่ทำ
ค่ะ
นายสมศักดิ์คิดอย่างไรในวันที่5ธันวาคมที่คนทั้งประเทศออกมาจุดเทียน
อืม อืม
นายสมศักดิ์คิดอย่างไรในวันที่9มิถุนายน 2549ที่คนใส่เสื้อเหลือง
อืม
มาชุมนุมกันเต็มลานพระบรมรูปล้นไปถึง
ถนนราชดำเนินอืม
ถนนราชดำเนิน ซึ่งเป็นการชุมนุมครั้งประวัติศาสตร์แม้แต่การชุมนุมการเมืองก็ไม่เคยมีคนมามากเท่านี้มาก่อน
ค่ะ อืม อืม
เป็นการชุมนุมที่ ทุกคน
อืม
รู้ว่าไม่ได้มีใครเกณฑ์
อืม
ทุกคนอยากจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
อยากจะได้เห็นอยากจะได้ชมพระบารมีสิ่งเหล่านี้มาจากความรู้สึกอะไร
อืม อืม
ในความหมายของการ ประชาสัมพันธ์ด้านเดียวทั้งหมดเนี่ยนะ ตีความถึง การที่ ไปนั่งพระราชทานปริญญาบัตรหรือเปล่า
อืม
นะครับ ในความหมายนี้เป็นความหมายเดียวกันหมดนะ
ค่ะ
เพราะว่า บุคคล นี้เห็นว่าการที่ไปนั่งพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ยเพื่อทำให้ผู้คนเนี่ยชื่นชมต่อสถาบัน
อืม
ผมถามว่า คนไทยทุกคน ได้รู้สึกว่าถูกกระทำย่ำยี ในจิตใจหรือเปล่า
อืม
คนที่รับพระราชทานปริญญาบัตรทุกคน ล้วนแต่มีความรู้สึกอัน
ภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจและปลื้มปิติทั้งสิ้น
อืม
ผมต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ
อืม
เมื่อ30 ปีก่อน
อืม
ผมเรียนจบ ผมไม่รับพระราชทานปริญญาบัตร
อืม
เพราะผมต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
ผมไม่รู้สึกภาคภูมิใจ ผมคิดนี่ว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าภาคภูมิใจผมก็ไม่ไปรับ
อืม
วันนี้ ก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่ารู้สึกเสียดายโอกาสที่ผ่านเลยนั้นไป
ค่ะ อืม
รู้สึกเสียดายโอกาสที่ผ่านเลยนั้นไปและผมคิดว่าไปถามคนไทยหรือไปถาม
อืม
ผู้ที่จบปริญญาตรีทุกคนเนี่ยนะครับ
อืม
มีความรู้สึกอย่างไร ก็ภาคภูมิใจเหมือนที่คุณประดมว่าแล้วอยู่ๆนายสมศักดิ์มา
อืม
บอกให้ยกเลิกการประชาสัมพันธ์ด้านเดียวซึ่งความหมายรวมถึงอันนี้ด้วย พวกเราลองนึกไหมครับนะทุกท่านนะครับที่เรียนจบปริญญาตรี
ค่ะ
เวลา
อืม
พระองค์ท่านนะครับไม่ว่า จะเป็นพระองค์ไหน
อืม
นะครับ
ไปพระราชทานปริญญา
พระราชทานปริญญาเนี่ย
แล้วก็ให้โอวาทอืม
ผมอยากให้นึกถึงเวลาที่พระองค์นั่งอยู่
อืม อืม
3,000 คนต่อวัน
ค่ะ อืม
ผมถามว่ามนุษย์เดินดินคนธรรมดาคนไหน
อืม
ที่จะทำ
อืม
แบบนี้
คือก็
และไม่ใช่วันเดียวนะ
บางทีก็หลายวัน
เป็นหมื่นคนนะ
อย่างรามคำแหงคุณสุนิยานเนี่ยไม่ไปรับพระราชทานปริญญาด้วยเหตุผลหนึ่ง
ครับ ครับ
ตัวดิฉันเองก็ไม่ไปรับเหมือนกันแต่ว่าต่างเหตุผลกัน
คือ
คือรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยทำให้ท่านเนี่ยได้แบ่ง
ไม่ต้องเหนื่อย
เบาภาระของพระองค์ท่านไปได้บ้างคนหนึ่งอืม
ครับ ครับก็เป็นมุมที่คิดทีนี้ต้องถามว่าพระองค์ท่านเหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยเสียสละไหม
อืม
เสียสละ ถ้างั้นเนี่ยนะ ข้อเสนออย่างนี้เนี่ย ถามว่าเอาหัวใจส่วนไหนมาคิด
อืม
ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้านเดียว
อืม
คุณคิดแต่มุมของคุณไม่คิดถึงในแง่จิตใจของผู้รับและจิตใจผู้ให้
อืม
ที่กระทำต่อกันด้วยความรู้สึกผู้ให้ก็รู้สึก ยินดีที่จะให้ยอมทนเหนื่อยยาก
อืม
คนรับก็รู้สึกภาคภูมิใจ ก็ต้องถามว่าคุณเอาความรู้สึกอะไรมาคิดนี่คือความหมายของการประชาสัมพันธ์ด้านเดียวถ้าเราทำตามนายสมศักดิ์ว่าร่างกฎหมายให้ออกมาเป็นแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ทุกอย่างอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะต้องยุติลงโดยปริยายข่าวสารอะไรออกไปจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้ไม่ให้ใครมาทำการเทิดพระเกียรติไม่ให้ใครมาทำการเฉลิมฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษาเพราะนี่เป็นการ
อืม ค่ะ อืม
ประชาสัมพันธ์ด้านเดียวทั้งสิ้น
นั่นเอง อืมทีนี้มาข้อ6ค่ะ
ครับ
ยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความเห็นทางการเมืองทั้งหมด อืม
ผมอยากจะถามกลับว่าความหมายที่ว่า
อืม
นายสมศักดิ์พูดถึงการแสดงความเห็น ทางการเมืองของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ค่ะ อืม
พระองค์ท่านแสดงความเห็นทางการเมืองตรงไหน
อืม
สิ่งที่พระองค์ท่านไม่เคยบอกว่านี่ความเห็นทางการเมืองนะพรรคนั้นพรรคนี้อย่าทำอย่างนั้นคนนั้นมีอำนาจจะทำอย่างนั้น
อืม ค่ะ
การ